สวัสดีครับผม TEMUJIN ครับผม มื้อนี้สิพาไป โรงงานไก่ครับผมสิซื้อไก่ไปกินกับไทยนานครับมื้อนี้ มันเป็นโรงงานผลิตชิ้นส่วนไก่ครับผมแต่เขาก็ให้ คนนอก เขาไปซื้อได้ครับผมเป็นชิ้นส่วนต่างๆครับผมขาสะโพก คอมีทุกอย่างแล้วครับผม ที่เป็นชิ้นส่วนไก่ครับผม ตามมาครับแต่ติดไฟแดงอยู่ครับติดไฟแดงอยู่ ตอนเช้าๆครับผมตอนเช้าๆ ใต้หวันครับ คือมาจอดนี่อ๋อนี่สิ มาฮอดแล้วครับผม รถส่งเต็มอยู่ครับผม เป็นโรงงานไก่ครับผม โรงงานชิ้นส่วนไก่ บ่รู้เพิ่นสิให้ถ่ายบ่ให้ถ่ายครับผม แต่สิ เท่า ฮะ เขาว่าเปิดจิ คือได้ยินเสียงอยู่เขาว่าเปิดมันบ่ บ่เปิดครับผม บ่ได้กินเนาะครับผม แล้วเสียงยังฮือๆอยู่ข้างใน ฟังมึงนะ ฟังมึงโดนเสียงยังฮือๆอยู่ข้างใน ทำความสะอาดครับผม ทำความสะอาด เออฟ้าวครับผมโมนี่ฟ้าว บ่ได้กินเนาะครับผมบ่ได้กิน
No.
ผมผมตลาดที่เก้าแล้วครับ กลับแล้วครับบัดนี้ กลับก่อนครับผมบ่ได้แล้วครับบ่มบ่มตลาดแล้วครับ ครับสวัสดีครับขอบคุณหลายสำหรับการรับชมด้วยครับกลับละ <laughs> ผมผมตลาดแล้วครับผม สวัสดีครับสู้ๆครับผม